กราบเรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ กับผมนาย Chainarong Pongpanna วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน รีโมทเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์ AC นะครับ มาดูรายการอุปกรณ์กันเลยนะครับ ที่ภาคส่งนะครับ ภาคส่งก็จะมี แบตเตอรี่ 9 โวลต์ R 270 โอห์ม สวิตช์กดติดไฟดับ หลอด LED อินฟราเรด ที่ภาครับนะครับภาครับก็จะมีโฟโตทรานซิสเตอร์ 1 ตัว R1 ถึง R3 นะครับ 10K โอห์ม R4 100K โอห์ม R5 100 โอห์ม ก็จะมี C แบบอิเล็กโทรไลต์นะครับ 2 ตัว C 100 ไมโครฟารัด C2 1 ไมโครฟารัด แล้วก็จะมีทรานซิสเตอร์ 1 นะครับ ชนิด PNP เบอร์ 2N3906 ก็จะมี IC เบอร์ 55 volume แล้วก็ทรานซิสเตอร์ 2 นะครับ ชนิด NPN เบอร์ 2N3904 แล้วก็ LED รีเลย์ 9 โวลต์ แล้วก็ แบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับ การทำงานของวงจรนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ ที่ภาคส่ง โฟโตทรานซิสเตอร์ก็จะรับสัญญาณมาเข้ายังทรานซิสเตอร์ 1 แล้วจะส่งไปยัง IC เบอร์ 5 นะครับ IC 55 ก็จะส่งสัญญาณออกขา 2 กับขา 6 ของตัวมันเองนะครับ แล้วส่งมายัง ทรานซิสเตอร์ 2 นะครับ เมื่อทรานซิสเตอร์ 2 ได้รับสัญญาณ ก็จะส่งไปยังรีเลย์ หน้าสัมผัสรีเลย์ก็จะ มาแตะสัมผัส ที่ขา NO นะครับ หรือ normal open นะครับ ของรีเลย์นะครับ จะทำให้ หลอด LED สว่างนะครับ แบบนี้ครับ และเมื่อเรากดอีกครั้งนะครับ ก็จะดับนะครับ ซึ่งตำแหน่งขาของรีเลย์นะครับ มันจะมาแตะที่ขา NC นะครับ หรือ normal close นะครับทำให้ ไม่มีกระแสไหลผ่าน ทรานซิสเตอร์นะครับ กับผมก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ